เอ้ยนะพี่น้องเนาะ
เอ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็
เอิ้น FC กินในบ่ล่ะ
เอาเลย
มามา
มาเด้อมาเด้อ
มากินข้าวอยู่กับ
มา
ต้มอึ่งโอ้
ทีมงานไอไอเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ปีหนึ่งกินเท่าหนึ่งนั่นนี่เนาะ
แม่นแล้ว
หายากเด้อต้มอึ่งนี่
โอ้ได้หยังเนาะกินพี่น้อง
ผมมันจะได้กินง่ายๆได้พี่น้องเอ้ย
ต้มอึ่งแล้ว
ต้มอึ่งเนาะพี่น้องเพิ่น้พากินต้มอึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่
ต้มอึ่ง โอ
ลองซีมบ่บ่บัว
ลองเบิ่งเลย
โตจังไดเอาซีมเลย
เอาซีมึงดูให้อายซีม
หึ
อายและซีมสิเบิ่งเนาะ
มึงเนาะลองซีมเด้อ
เอา พี่น้อง
เบิ่งมาก่อน
โอ้แสบบ่
แม่
คักเนาะอ่ะ
เอามามาพี่น้องมา
ตัวละคำ
ต้มอึ่ง
ตัวละคำเนาะ
ต้มอึ่งต้มอึ่งยกยกให้เบิ่งด้วยฮะเบาล่ะยกแข้งขึ้นด้วยฮะยกแข้งอึ่งเด้ออ้าย
โอ้คักเนาะ
สุดยอดพี่น้องเอ้ยเอาใกล้ๆใกล้ๆเอายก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 
โดย
เอากินให้เบิ่งด้วยนะยำกรุบบาดหนึ่งคือ
บ่ทายหรอกเฮา
อยู่ทางนี้เนาะ
อ่า
เพราะมันหลายคน
แซ่บไปพี่น้องเอ้ยกินกินคือทหารเนี่ย
กินต้มอึ่งเนาะ
ห้องแล้วเนี่ยห้องใหม่มา
มาเด้อกินข้าวน้ำกัน
ห้องแล้ว
อ้าวคือบ่มีคนสบอื่นมานี่เนาะสมบ่ถึงบ่
บ่มีค่าตั้งกล้อง เอานะมาจักมาแล้วละ
เอาเด้อเอาเด้อจักเลยเด้อ
อืมของพักเสียนในห้องมักแบบมักพริกเป็นบ่
บ่แม่นได้คันนี่ผมบ่เครียด
โอ้ขักมาบอกแอนเนาะ
อืมมาแต่เฮือนบ่ได้ประหยัดงบประมาณ
โอ้ ขักเนาะต้มอึ่งกินคือทหารเนาะ
ข้างนอก
แซ่บว่ะ
แซ่บบ่
ทำแป๊บ
อืมแซ่บหลาย
มาเด้อแม่เด้อ
มาได้ไหม
มาเด้อมาเด้อกำลังกิน
เบิ่ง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 
มามาหาคลิปหน่อยเบิร์ดเมื่ออนาคตกล้องให้เราเบิ่งนะฮะแล้วอยากเบิ่งต้มอื่น
อืมบ่ได้ข้าวจากนี้เนาะ
เขาเดียวหมดเนาะ
มันบ่มีข้าวตั้งกล่อง
อืมบ่ได้ข้าวจากนี้
อืมข้าวเห็ดเป็น
น้ำมันต้มอึ่งต้มอึ่งต้มอึ่ง
แซ่บเนาะต้มอึ่งแซ่บคักอ่ะ
เข้ามาเนี่ยมาเออบังไอ้บ่
ใช่ปะ
เอิงไปจับมาขึ้นนี่ได้ไหนได้
อืม
บ่เทิงเนาะเฮ็ดจังไดบ่อยู่พี่บ่
เอาเลยได้เอาเลยได้
เทิงอยู่
เทิงอยู่บ่ใช้มือยากเด้อ บ่มากเด้อบาวสัญญากินขเหมอแล้วก็เลยว่าบ่จะขึ้นปานใด
<laughs> ไม่ยาก ต้มอึ่งนี่ได้
แม่น
อืม
กินตลอด ลูกมันโมแมนแม่มันเนาะแม่น
ลูกอื่นคาราโตะ
บ่แม่นลูกมันนะลูกอือ
ลูกอื่นกำลังติ๊กติ๊ก
คำละโตพี่น้องเลย
ตัวคุยคำเนาะ
ก็เห็นอันบ่เท่าแล้วย่ำโทรโตกรุบกรุบกรุบเลยได้
ขังเนาะ
เออก็นั่น
พี่ได้บอกแอนแม่มาพี่ดู
ไป
มักสมพักพี่ได้
อืมมันคือพักบ่แอนบ่
อืม
อืม
เมื่อคันมาอยู่
โดยโดย
มื้อหน้าจะคัดมาอีกเด้อ
อืมอืมเอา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 
เอาบ่
อืม
สูตรสมุนไพรรวม
อ๋อจ้ะ
อันนี้ช่างบัวไม่ไข่
เอาเนาะพี่น้อง
บัว
มื้อนี้ก็กินข้าวกับต้มอึ่งมาเด้อพี่น้อง
อืม เอาเอาเว้าดีๆบ่ต้องอายดอกเอาเว้าโลด
เอามามาฟังพี่น้องฮะ
กินข้าวต้มอึ่งแล้วก็มีส้มผักแล้วก็มีทอด
เอา
อืม
ไข่
ให้เจ้าได้ไหน
เออ มันคือว่ะ
ใจขอบใจอืมผักเอ้ยมัน
มาเด้อ FC กินข้าวนำ
ได้กิน
กินแล้วคนเนาะ
เบาเบย
แม่ เข้าฟ้าก่อน
แต่ห้าวทีแล้วห้าวตัวที่มันไปบ่เป็นแล้ว
อืมมันมันจะมิ้นอะไรวะเนาะสมพัก
บ่มักหลายๆสมผักเสียนผักเสียนผักบัว มัก
อึ่งก็โตละค่ำพี่น้อง
ไม่ให้ไปต้มหูข้าวเลยว่ะ
ข้าวแล้วบ่ใส่เพียงต้มก็บ่ใส่เนาะมันต้มมันซื่อฮะ
ข้าวบ่เนี่ย
มันแซ่บไหมบริข้าวมองเห็นมองเห็นเขาเรียกจะมันเบิดแล้ว
เขาเรียกว่าแกงเขาป่าบ่
เออตัวละคำเห็ดสองคำดีกว่ามันใหญ่
บ่มันบ่บ่มีอันนั้นได้อึงมันก็หาออกได้เลย
อืมฮะ
โอ้ยอึ่งบ่ทันกินมึงเมาบ่คักกันกินมึงเมา มันพี่ท้องมันกินมึงเมานำ
มินน่ะมันกินแมงเมา มินมิน
แม่นบ่
อืม
ถ้าฝนตกมื้อนั้นเฮาสิได้อยู่อันทำสี่สามสี่สิบ
ปลา
ให้มีสิบโต
โล
โล
ปลา
ไปเถอะคือทำสี่สิบโต
โอ้อันโตะไปมาได้ใช้
แพงมาหลายเติบเนาะ
อืม
อึ่งแล่นไปทำทางก็ยังเห็นมันเต็มละ
เมื่อติดตัวเมื่อเราติดฮะ
โอ้ยมือรถติดแห่งลายอึ่ง
บ่
แต่เขามาบ่ทันเขา
รถให้ติด
บ่จักอื้อ
มันตากก็ติด
ดิ้นแบบดิ้นอะเบยนี่
อืมเป็นติดติดรถจักร
มันคืนมันอ่อนหมดอันนั้นติดติดรถจักรฮะ
อืม
บ่ลาว่ารถติดก็ว่าน้ำเหล้า
ตีนติดรถ
เรียกว่าแถวนี้ก็มีไฟแดงเคยไปเถอะป้า ดูดิ
เนาะ
คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ มาพอกันคลิปต่อไปมืออื่นเนาะ
เด้
สบายดี
ว่าที่
อ่าแซงก็คลิปเนาะ ต้มอึ่งมาเด้อพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพากันกินข้าว
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเอากันเป็นยังไงแสบบ่เว้ย
สบายดี
สวัสดี กินต้มอึ่งแสบบ่
แสบอยู่
โดยโดยเอาจับกล้องให้อายนะอายสิไปเก็บนี่ถั่วไหม
อ่าอีกแล้ว
อ่ะเอาลงคลิปให้
เอาจับกล่องนี่สิเก็บเครื่อง
พี่น้องไอ้ลูกกลางคืนบัดนี้ทีมงานเบิ่งเบิ่งก่อน
จับไว้ เออ
ปลูกแล้วยังบ่ทันได้หดเด้
เออลูกตะเวนยังพันโหดเนาะ
เบิดแล้วบ่
เออไปไว้
เบิดแล้ว
กินอึ่งมี
ไป
เหลือแต่น้ำลายเอาเยอะ
แฮงเนาะ
<laughs> บ่ลาก็บ่ไปนั่งตรงนี้แล้ว
เพิ่มมานะอันนี้เป็น
<laughs> บอกแอนยังว่าบ่อิ่มสิจกตากันนั้นอิ่มโพดน่ะ โอ้ <laughs>
อันนี้เก็บไว้ใช่นี่
เอาไว้ในขวดนี่ก็ได้
แต่มันแซ่บอะไรพี่น้องเสียดาย
นะ
ลืมบันทึก โอ้เสียดายแต่ว่าที่เอาน้ำอายเพิ่น
พอแล้วปะเอาไว้อยู่นี่แหละอะ
ล็อกเอาไว้ให้อายก็ได้ โอเค พี่น้อง บ๊ายบาย